จากนักท่องเที่ยว
เป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย
วันนี้เราไปหาหมอที่แม่กลองก็เลยพาเด็กๆไปด้วยว่าไปแล้วก็กลับเฉยๆถึงเราก็ชวนบ้านมักผิดมาล่องเรือกันระหว่างล่องเรือเนี่ยเราก็ไลฟ์แล้วก็มีคนทักว่าให้แวะสมดุลคาเฟ่ไอเราก็ใจง่ายซะด้วยไปเลยจ้า
คิด มาถึง เรา
ตอนนี้เรามีหมาทั้งหมดห้าตัว บ้านเราสามบ้านมาควิดอีกสองถึงคาเฟ่เนี่ยก็มีลานให้หมาวิ่งเล่นด้วยนะ
ไปถึง
แต่ว่ามันอยู่ริมแม่น้ำเลย
แปด
เออเออเอาเท้าแตะน้ำนิดนึงละกัน ไปไปมามาชักไม่ใช่แค่เท้าและและที่คาเฟ่ก็เลี้ยงลาบราดอร์สองตัว
โอ้ยจุ้มอยากว่ายมั่งอ่ะ
แล้วมาไหว้โชว์ด้วยนะหืมอย่างปันน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสนุกไหมอ่ะ
เฮ้ยเราก็เลยบอกให้พี่โอไปเอาชูชีพไหนๆก็มาแล้วไดร์เป่าขนก็ไม่ได้เอามา
ต้องเช็ดตัวเอา
แต่ว่ามี เอฟ ซี ของเราน่ารักมากเอาไดร์เป่าขนมาให้จากกรุงเทพส่วนเจ้าของร้านก็ให้ยืมที่เป่าใบไม้
เอา
พอถึงบ้านเท่านั้นแหละ เฮ้ย